ถ้าสมมติว่าจะแนะนำเหมือนคนมือใหม่หรือยังไม่มีแต่อยากจะซื้ออะอย่างแบบนี้มันเหมาะกับอะไรไอ้แบบนู้นมันเหมาะกับอะไรไอ้ตะเกียงแบบนู้นมันเหมาะกับอะไรยังไงอะพี่
อ่า ก็เรียกอะไรนะอุปกรณ์ ส่องสว่างแสงสว่างอะไรพวกนี้นะก็จะแบ่ง
ครับผม
เป็นพวกน้ำมัน แก๊สแล้วก็ชาร์จไฟเป็นชาร์จแบตเป็นถ่านเป็นอะไรพวกนี้ก็จะแบ่งประมาณสามสามสาม
สามอย่าง
อย่างนี้ แล้วแต่คนชอบเล่นถ้าคนแคมป์ลึกๆหรือว่าคนที่แบบ อ่าชอบในความคลาสสิกอะไรเงี้ยเขาก็จะเล่นพวกน้ำมันตะเกียงน้ำมันก็จะเป็นพวกอย่างนี้แล้วก็มีอย่างของโคแมนที่จะต้องสูบลมพวกตะเกียงเจ้าพายุอะไรเงี้ยของเปโตรแม็กอะไรเงี้ย
ครับ อ่าอ่า ครับผม
ก็จะก็เล่นอย่างนั้นก็ได้ราคาก็แล้วแต่ความชอบ
มีตั้งแต่กี่บาทถึงกี่บาทครับพี่ถ้าไอ้น้ำมัน
หลักร้อยก็ก็มีแบรนด์ถูกๆอะไรเงี้ย
ครับ
ลามไปถึงเป็นหมื่นเป็นแสน
เป็นหมื่นเป็นแสนก็มีอะครับไอ้ตะเกียงเนี่ยนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ยิ่ง ยิ่งยิ่งเก่ายิ่งโบราณอารมณ์เหมือนพระเครื่อง
เก่าโบราณหายากอะไรอย่างงี้
หายากมันก็จะ
ผลิตน้อยอะไรอย่างงี้
ทะลุ อ่าอะไรเงี้ยทะลุไปสามสี่แสนบางทีเกือบเกือบน่าจะมีเกือบถึงล้านมั้งตะเกียง
อ่า
ใช่
อ่าในวงการตะเกียง
อืม ใช่ครับคนที่เขาเล่นกันแบบจริงๆจังๆเหมือนพระเครื่องเหมือนเหมือนของสะสมที่แบบเขาเล่นกัน
และไอ้ส่วนไอ้แก๊สกับไอ้ชาร์จไฟนี่มีแพงไหมครับพี่ก็มีแพงเหมือนกันแต่คงไม่ถึง
แพงแต่ไม่ถึงไม่ถึงครับเต็มที่ก็นั่นแล้วก็อันนี้จะเป็นพวกแก๊ส
อ่า
จะใช้แก๊สก็จะเป็นพวกโคแมนก็เรียกตะเกียงเปลวเทียน
ครับ
อ่าใช้แก๊สใช้อะไรเงี้ยก็ได้ความคลาสสิกแต่ว่าสว่างไม่มาก แต่ตัวที่เป็นใช้แก๊สมีความสว่างก็ก็มีอย่างไอโคแมนนอตสตาร์
ครับ
อ่าก็ทำเป็น เป็นแสงสว่างหลักในแคมป์ได้เลยคือมันสว่าง
ครับผม
เป็นตะเกียงนั่นเลย
มันก็คือเจ้าพายุเหมือนกันป่ะครับ
น่าเหมือนเจ้าพายุใช้แก๊ส
แต่มันใช้แก๊สอ่า
ใช่
แล้วมันก็จะมีแบบชาร์จไฟแล้วตอนนี้
ชาร์จไฟนอตสตาร์นอตสตาร์ใช้น้ำมันก็มีนะครับแล้วก็ใช้แก๊สก็มีมันมีสองแบบ
อ่าอยู่ที่ว่าเราเลือกใช้
แก๊สก็สะดวกอ่าไม่ต้อง ไม่ต้องมานั่งเติมลมต้องเผาเจนต้องอะไรเงี้ยเปิดวาล์วจุดแมกนีโตมันก็ปุ๊บเป็นแสงให้ได้เลยโซดา
อ่า
สะดวกกว่าน้ำมันแต่ก็ อาจจะคลาสสิกน้อยกว่าหน่อย
แต่ก็ถูกกว่า
ถูกกว่า
แต่จริงๆมันก็อยู่ที่ว่าเราเลือกใช้มันก็มีตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักหมื่น
ใช่ครับแล้ว ใช่ใช่ครับแล้วแต่ความชอบด้วย
อ่า ครับผม
แล้วก็มาพวก แอล อี ดี แอล อี ดี ก็จะมีหลายแบรนด์
ไอ้พวก แอล อี ดี พวกชาร์จไฟใช้แบตใช้ถ่านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ชาร์จไฟ ใช้แบต อ่าใช่ครับ หลายแบรนด์เลือกเยอะแยะมากมาย
แล้วจริงๆพี่ชอบพี่ชอบ
น่าจะ
อ่าสมมติว่าให้ที่พี่ชอบของ แอล อี ดี แบบชาร์จไฟพี่ชอบอะไร
น่าจะโกซิโร่เลย เป็น เป็นแบรนด์ตะเกียงชาร์จไฟที่แบบ นี่
เนี่ยกดซีโร่ครับ
หนึ่งในเบญจภาคีของคน camping
คน camping สายชาร์จแบต
<laughs> สายชาร์จแบต
ขอขอดูความไฟของมันหน่อยได้ไหมครับ
มันจะมีเป็นสาม step นะอันแรกก็ไฟฉายก่อน
อ่าครับ
เข้าป่าคือมันเล็กพกพาง่ายมีที่แขวน
ครับ
แล้วก็อีก step หนึ่งก็เป็นตะเกียง
อ่า
อันนี้คือสว่างสุด
ครับ
จะเป็น แอล อี ดี สี่เม็ดสี่ดวง แล้วก็ครึ่งหนึ่งก็จะหรี่ลงหน่อย
ก็เหลือสองเม็ดเลยอย่างนี้
ใช่ครับถ้าเปิดหรี่อย่างเงี้ย น่าจะมี ได้สักคืนทั้งคืนลึกสองคืน
อ่า
ยังยังพอไหวเลย
ครับ
ถ้าเป็นของอย่างเงี้ย
มีสอง step
ใช่ครับเปิดเบาสุดได้ได้นาน สายสายเดินป่าสายอะไรเงี้ย
ซึ่งที่พี่ชอบเพราะว่ามันแบตอยู่ทนมันดูเสถียร
มันทน ใช่ครับ
บางยี่ห้ออาจจะไม่เสถียร
ณณตอนนั้นด้วยนะ
อ่า
ซึ่งตอนนี้
แล้วอย่างนี้ประมาณเท่าไหร่ครับอย่างนี้
แรกที่เข้ามาขายในเมืองไทยที่พี่ได้ราคาเก้าร้อยเก้าสิบมั้งครับ
อ่า
ประมาณนั้น แล้วก็มันเพิ่งอัพ ราคาขึ้นเป็นพันสองร้อยห้าสิบมั้งทุกวันนี้
ไอตัวนี้มันมีขามันมีอะไรด้วยไหมครับ ไม่มีมีแฉ่งมีอะไรด้วยไหมครับ
ไม่ ถ้าซื้อมามันก็จะเป็นมีแค่นี้เลย
อ่า
ตัวนี้แล้วก็ ชาร์จ มันเป็นชาร์จไฟ
อ่านี่นะครับ
แล้วก็ ของกระจุกกระจิกของเล่นนะมันมีของแต่งเยอะด้วยไอตัวโกซิโร่
อ่า
มีเคสมีแฉ่ง มีขาตั้งที่มันใช้ตัวนั้นได้อะไร
เนี่ยครับอันนี้ก็เรียกว่าแฉ่งนะครับอันนี้จะเรียกว่าแฉ่งอันนี้ขาตั้ง
ใช่ครับ แล้วก็มีแบบ อะไรนะที่มันเป็นโฟม เคสสวยๆเยอะแยะมากมายของแต่งเยอะของเล่นเยอะ
อ่าอันนี้คือสาย แอล อี ดี แล้วถ้า สายแก๊สอะพี่แก๊สที่ชอบดีไซน์ชอบตัวไหนสุด
แก๊สถ้าเล่นก็จะเป็นพวกโคแมนที่ใช้อยู่
อ่า
พวกนี้เป็นเป็น
อันนี้จุดได้ไหมครับมันมีแก๊สอยู่ไหมครับ
มีครับน่าจะมีนะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน เบญจภาคีสายแคมป์เหมือนกันนะ ช่วงช่วงฮิต
อันนี้ก็คือตัวกระป๋องแก๊สมันอ่าอันนี้ที่พี่บอกว่าเป็นตัวแก๊ส
ใช่ ใช่ตัวแก๊ส
ก็จะมีหลายยี่ห้อเลยตัวแก๊ส
ใช่ครับแล้วก็จะมีเคส เอาไว้ปิดเท่
เคสนี้ก็มีหลายยี่ห้อเหมือนกันอันนี้อย่างอันนี้ของยูนิโต
ๆอันนี้เป็นของยูนิโตะใช่ครับผม
อ่าแต่ไอตัวโคมนี่ก็คือขายแยกเคสขายแยก
ขายแยก แก๊สแก๊สก็ซื้อแยก
อ่า
แล้วก็ ปกติมันก็จะต่อเป็นอย่างนี้เลยอย่างนี้ได้
อ่าครับ
อันนี้ถ้าเกิดเราอยากเพิ่มความสูงมาแล้วก็หาซื้อขา ขาต่อมาอีก
ครับผมไอโคมก็จะมีหลายลวดลายหลายทรงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ น้ำมันแรง
อ่า
แรง
ก็คือแค่นี้เลย
ใช่
แบบแก๊สก็คืออันนี้เลย
มันเปลวเทียนอันนี้เร่งดีได้
อ่ะสมมุติว่าเนี่ยผมชอบตัวนี้มากเลยอันนี้คือกี่บาทพี่
อืม
ถ้าอย่างนี้ถ้ามีคนจะอยากซื้อตามพี่
เฉพาะตะเกียง เมื่อก่อนมันขายอยู่ประมาณพันสาม
หมายถึงไอ้ชุดข้างบนน่ะนะครับ
ใช่ครับตัวข้างบน
อ่า
พันสาม
แล้วก็ไอ้ข้างล่างไอ้แก๊สนี่ก็แก๊สประมาณกระป๋องกี่บาทครับ
เดี๋ยวนี้ แก๊สกระป๋องละ น่าจะร้อยกว่าบาทมั้งนะ
อ่าถ้าคุณอยากได้ feel นี้
แล้วก็เคสเคสก็ประมาณหกร้อยเจ็ดร้อย
สองพันจบสองพันจบ สองแบงค์เทาเขาเรียกว่าสองแบงค์เทา
แต่ตัวเนี้ย ไออินดิโก้โคแมน มือหนึ่งน่าจะหายากนะครับน่าจะไม่มีแล้วมั้ง
อ่า
มันเคยทะลุไป อันละหกพันกว่าบาท
ไอตัวที่มันมีลวดลายอะไรแบบนี้นะครับ
ช่วงใช่ครับใช่ช่วงที่ช่วงโควิดที่ที่ของมันไม่สามารถที่จะส่งมาได้อะแล้วคนหากันอะคนแคมป์มันเริ่มบูมช่วงโควิดนะ
อ่า อ่าเพราะคนมันหา
คนหากัน ก็คือใครมีแล้วครับแล้วก็ปล่อย
ช่วงนั้นเนี่ย
เคยเห็นว่าเออเคยเห็นหกหกเจ็ดพันนะรู้สึกนะ
จะได้กำไรเยอะหน่อย
โกซิโร่ก็เหมือนกัน โกซิโร่ก็ปาไปประมาณสองสามพัน จากจากเก้าร้อย เก้าร้อยเก้าสิบพันหนึ่งอ่ะตีว่า
ครับ นี่นะครับ ให้ดูอีกทีหนึ่ง อันนี้สายแก๊สแล้วถ้าสายน้ำมันนะครับ น้ำมันก็ต้อง
ก็จะเป็นเอ่อฟัวฮัน
นะ
เป็นของ เป็นแบรนด์ของที่เปโตรแม็กนำเข้ามานะ ของฟัวฮัน
ครับ อันนี้คือเป็นน้ำมันแล้ว
เป็นน้ำมัน มันจะมีของ อันนี้ก็เป็นเปโตรแม็ก
ตรงนี้ก็ได้ครับ
น้ำมันแห้ง
ไม่เป็นไรครับอันนี้ ก็คือเราใส่น้ำมันลงไปแล้วก็จะมีไส้ไส้ตะเกียงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ไส้อย่างนี้ ที่เราเปิดแล้วก็
อ่าความคลาสสิกมันก็คืออยู่ที่ตรงโคมอะไรอย่างงี้ ทรง
โคมอันนี้ก็โคมแต่งนะครับ ซื้อมาเปลี่ยน
คือปกติก็จะเป็นโคมใสธรรมดาแบบนี้
ใช่ครับเป็นใส แล้วก็มีที่รองกันน้ำมันอันนี้ของแคมป์ทาซาน
อ่าแคมป์ทาซานนี่ก็แบรนด์ไทยใช่ไหมครับ
แบรนด์ไทยคนไทยทำงานหนัง งาน ไม้ก็มี เป็นของตกแต่งอันนี้แล้วใส่น้ำมันในนี้
ใส่น้ำมันเข้าไปเสร็จปุ๊บ
ใช่ครับ เป็นพวก อะไรนะพาราฟิน
มันจะเป็นน้ำมันโดยเฉพาะไม่ใช่แบบว่าไปเติมปั๊มปตทอะไรอย่างงี้ไม่ได้
เบนซินขาวใช่ครับไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่เอาเก้าหนึ่งเก้าห้ามาใส่อะไรนะ
<laughs> เออระเบิดเลยนะครับใครอย่าไปใช้ผิดประเภทนะครับ
น้ำมัน อืม
น้ำมันไฟแช็กได้ไหมอ่ะน้ำมันรอนสันอะไรอย่างงี้ได้ไหมครับไม่ได้
ไม่ได้
ต้องเป็นน้ำมัน
น่าจะเป็นพวก พวกเบนซิน ขาวเป็น
อ่าโอเคเอาเป็นน้ำมันโดยเฉพาะของมันแล้วกัน
น้ำมัน น้ำมันตะเกียงน้ำมันโยตา
ที่ขายตาม
น้ำมันอะไรเงี้ยแล้วก็แนะนำที่สุดก็คือเป็นพาราฟินพาราฟินมันจะ ไม่ไม่แทบจะไม่มีกลิ่น
อ่า
แล้วก็ไม่มีควัน
อ่า
แล้วก็แสงมันจะนิ่ง อ่าไม่ไม่ค่อย
อ่าจริงๆก็คือถ้าแบบไทยๆบ้านๆคือน้ำมันก๊าซอาจจะได้แต่น้ำมันก๊าซมันจะเหม็นหน่อย
อ่า จะเหม็น
นี่นะครับ อ่านี้จุดจริง
แสงก็จะสวย
การสว่างของมันคือการเอาไส้เทียนขึ้นมาเยอะๆ
ใช่
ส่วนเนี่ยการสว่างของมันคือการเร่งแก๊ส
เร่งเร่งอ่าเร่ง
อ่าอันนี้ความสว่างของมันคือเร่งแบต
อันนี้ การการอันนี้ปรับปรับไส้มัน
อ่านี่คือความคลาสสิกของมันนะครับ ส่วนไอ้ไฟลาวอย่างนี้ก็ส่วนมากก็จะเป็น แอล อี ดี อยู่แล้ว
แอล อี ดี ใช่
แต่ถ้าสมัยก่อนก็คือเอาไอ้ไฟตะเกียงแบบนี้แหละไปแขวน
แขวนได้
อ่า
มันก็จะมีบางรุ่นที่แบบปล่อยให้แสงลงข้างล่างก็มี
อ่า มันมีตัวที่แพงที่สุดของพี่ก็คือตัวสีส้มนี้ไหมถ้าแบบไอ้ตัวตะเกียงน้ำมัน
ใช่ตะเกียงน้ำมันนะนี่ตัวนี้แพงสุด
เรียบๆเนี่ยนะครับ
ใช่ครับของเปโตรแม็ก
เรียบๆเนี่ยนะครับแพงกว่าอันนี้เหรอครับ
ใช่แพงกว่าราคา
ไอ้อย่างนี้อันนี้ประมาณเท่าไหร่ครับไอ้เรียบ
ราคาราคาขายตอนที่เขายังมีของอยู่อะ ตัวละเจ็ดหกเจ็ดร้อยหรือเท่าไหร่จำไม่ได้ประมาณนี้หลักร้อยอ่ะ
ๆครับ
แล้วก็เลิกผลิต พอเลิกผลิตปุ๊บ คนหาเก็บนู่นนี่นั่นถ้าเห็นปล่อยมาแบบยังไม่ได้จุดเขาเรียกน็อตนะ
ครับ
มีกล่องมีอะไรครบอะ ประมาณหมื่นห้า
จากเจ็ดร้อยไปหมื่นห้าเลยเหรอครับ
อ่า หมื่นห้าหมื่นแปดประมาณเนี้ย
อ่า
ที่เขาหาเขาเล่นกัน
อย่าไปวนแถวบ้านใครแล้วไปหาตะเกียงแบบนี้เลยนะครับอย่าไปหานะครับ
แต่ตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มราคาเริ่มลงแล้วเพราะว่าเริ่มมีคนออกมาปล่อยเยอะ
อืม
แต่ตอนตอนช่วงนั้นนะช่วงบูมอะ โหเก็บกัน หลักหมื่นมาเผลอสองหมื่นสองหมื่นมีอะ จากหลักหลักร้อยอะ
นี่อันนี้คือของที่เล่นนะครับ
แต่พวกตะเกียงใหญ่ๆยังไม่มีขอ ขอสปอนเซอร์อยู่แต่ว่า หมด
เขาก็ขายดีเหมือนกันเขาก็นำเข้ายากเหมือนกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ขายดี ใช่
หนึ่งในสามเก้าอี้ที่พี่ชอบดีกว่าหนึ่งในสามเก้าอี้ที่พี่ชอบ ที่พี่ว่าแบรนด์ไหนก็ได้ที่พี่ว่าพี่ชอบสุดละสามตัวนี้
เก้าอี้ ถ้า ที่เล่นตอนนี้จริงๆหลักๆที่สะสมก็คือ มี Black Design ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ Helinox ที่ใช้อยู่
ครับ
แล้วก็อีกแบรนด์ก็คือ One Thai Kit
ครับ
One Thai Kit นี่คือ เป็นแบรนด์ที่แบบเหมือน เหมือนแคมป์เริ่มเริ่มต้นต้น
ก็สามารถ
สามารถซื้อได้จับต้องได้
อ่าครับผม
ราคาไม่แพงคุ้มค่าแล้วก็ การใช้งานก็ พี่ว่าสูสีกับนี่เนาะทรงทรงเดียวกันอย่างนี้แหละ
ครับผม
จะเป็นทรงประมาณนี้ นี่
นั่นแหละที่พี่สะสมแล้วพี่คิดว่าพี่ชอบเนี่ยดีไซน์หรืออะไรเงี้ยของมันพี่ชอบตัวไหน
น่าจะเป็น Black Design
ไอตัวโยกเยกเหรอเจอย่างเจมเจมชอบตัวโยกเยกสุดเลยเจมว่าไอตัวโยกเยกอะ
ตัวเล็กถอดขาไปซะนะ
สวย
เออเออก็เป็นของ Black Design นี่แหละ
อ่า
แต่ว่ามันมีขาเสริมเป็นโยกได้
ครับ ซึ่งจริงๆ Black Design มันก็มีความแตกต่าง detail รายละเอียดตัวผ้าของมันตัวไม้ที่ใช้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อ่า
หลายอย่างมีมีลูกเล่นเยอะ แรกเริ่มเดิมทีเจ้าของที่เป็นคน ออกแบบเก้าอี้ทรงพวกนี้จะไม่ใช่ Black Design นะจะเป็น Kermit
ครับ
ยี่ห้อ Kermit ของอเมริกา
ครับ
เป็นคนดีไซน์เก้าอี้ทรงแบบเนี้ยที่สามารถถอด
อ่า มาครับสามเก้าอี้ตัวโปรดของพี่ก๊อก camping นะครับ
อันนี้จะเป็น Kermit Kermit อย่างเงี้ยเป็น original แต่ว่า มันจะไม่มีขาเสริมนะ
ครับ
ก็จะเป็นแบบ
มันมีชื่อทรงเก้าอี้ไหมครับถ้าสมมุติว่าเราจะไปซื้อเขาเรียกว่าเก้าอี้ทรงอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนใหญ่ก็จะติดปากเขาเรียกเป็นทรง Kermit
อ่า
ถ้าถ้าถ้าคุ้นที่เคยได้ยินนะก็จะเขาบอกว่าเป็นทรง Kermit
ซึ่งอันเนี้ย Kermit ของจริง
เพราะ Kermit อ่าใช่เพราะ Kermit เป็นคน
ซึ่งมันก็จะเป็นไม้จริงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
เจ้าแรก เป็นไม้จริงแล้วสามารถแต่ละชิ้นถอดออกมาแล้วก็เหลือแค่ มันกระติกนึง
ครับ
มอไซค์ได้
อ่า
อันนี้ต้นฉบับของเก้าอี้ทั้งโลก
นี่ต้นฉบับ ทั้งโลก
เก้าอี้แคมป์
แล้วทั้งโลกที่เป็นฮิตเนี่ยก็ออกมาเป็นอันนี้
ก็เป็นตัวนี้
ตอนนี้ก็อยู่ที่แบรนด์ต่างๆว่าจะใช้ไม้อะไรใช้ผ้าอะไร
ใช่แล้วก็ปรับทรงปรับสรีระอะไรต่างๆนานาก็ให้มันแตกต่างกับตัวนี้หน่อยนึง
อ่าซึ่งอันนี้ของ
ซึ่ง เป็น Black Design แล้วก็ Black Design ทำออกมาได้ ได้ดีพี่ว่านะมันมันเหมาะกับสรีระคนเอเชียด้วย
ครับ
แล้วก็การนั่งการอะไร องศาการนั่งสบายกว่า สบายกว่า Kermit แล้วก็
อ่า
ฮิต ของแต่ง
อันนี้อันนี้กี่บาท
ตัวนี้ถ้าเดิมเดิมที่มันมาเลยอ่ะ จำไม่ผิดน่าจะประมาณแปดพันเก้าหรือแปดพันหกประมาณนี้ครับ
ครับผม
ตอนนี้ราคาเป็น มือหนึ่งเป็นหมื่นสามพันห้าร้อย
อ่า
ราคาปรับขึ้นเพราะว่าเป็นเป็น handmade แล้วก็เป็น โรงงานคนผลิตไม่เยอะนะปีหนึ่งออกมาทำได้ไม่ไม่ไม่เยอะใช่
ไม่กี่ตัวอ่า
จากจากอเมริกา
และ และส่วนอันเนี้ยครับ Black Design พี่
ตัวนี้ถ้าตัวเริ่มต้น เริ่มแรกเลย ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณหกห้าพันกว่าบาทห้าพันหก
ครับผม
ตั้งแต่ยุคแรกๆ
จนตอนนี้อย่างไอตัวนี้เท่าไหร่แล้วครับ
ถ้าตัวนี้เลยประมาณแปดพันห้า
ครับ
ที่เห็นขายอยู่ในในเว็บของ
และและที่พี่บอกว่ามันมีของแต่งของแต่งของมันคืออะไรครับ
มีขาโยก
อ่า
มีผ้าผ้านี้เป็นผ้าผ้า แบบพิเศษนะครับจะไม่ไม่ใช่ผ้าผ้าปกติแล้วจะเป็นอย่างนี้แหละ
ผ้าแบบปกติก็จะเป็นแบบนี้
ใช่ใช่เป็นด้านๆอ่ามีลายตารางผ้าดันนั่นขึ้น
อันนี้คือเหมือนแบบเขาถักทออะไรพิเศษลวดลายพิเศษอะไรอย่างนี้
แล้วก็ผ้าแต่งเยอะเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนอะไรพวกนี้ครับ
ก็คือไขน็อตเปลี่ยนผ้าเลยอย่างเงี้ยเหรอพี่
ใช่ครับเปลี่ยนถอดออกมาได้หมดเลย
อ่า
แล้วก็มีที่วางแก้ว มีตัวเสริมขาให้สูงมีขาโยกมีอะไรเงี้ยแบบของของเล่นเยอะ
อ่า โอเค ส่วนอีกตัวหนึ่งอันนี้
อันนี้จะเป็นวันไทกิฟ
อันนี้พี่ชอบเพราะว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาดี
อ่าใช่ครับเหมาะกับสายแคมป์เริ่มต้น ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ ขาจะเป็นแบบนี้ สามารถ
อ่า
พับได้
อ่า พับจนเหลือเล็กๆใส่กระเป๋าอันนี้ได้
อ่า ครับ แล้วก็นั่งจะนั่งอย่างเงี้ยก็ได้คือนั่งแบบเป็นเป็นพื้นเตี้ยเลยใช่
นั่งที่พื้นเลยพื้นเตี้ย อันนี้สไตล์แบบเหมือนคนญี่ปุ่นเขาชอบนั่งกัน
ประมาณนี้ อ่า อืมนั่งแบบมันเก้าอี้ริมหาด
อ่า หรือเด็กๆก็สามารถ
นั่งได้ใช่ครับ
นั่งได้อะไรอย่างนี้
อันนี้รุ่นใหม่ล่าสุดเลย
อย่างนี้คือกี่บาทครับ
ตัวนี้พันหก เก้าสิบมั้งหรือเท่าไหร่เนี่ยแหละประมาณนี้แหละพันหกพันหกร้อยกว่าบาท
ก็คือหลัก พันกว่าบาทไม่ถึงสองพัน
พันกว่าบาท ใช่ครับ
อ่า แต่ด้วยที่มันแบบ อันนี้วัสดุอาจจะเป็นไม้มันก็เลยแพง
แพง
เพราะว่าเจมสังเกตไอ้ที่มันเป็นไม้มันก็จะแพงกว่าไอ้ที่มันเป็นพลาสติก
ใช่ครับเป็นไม้จริง
อ่า
ไม้จริงด้วยก็เลยนั่น
แต่ก็แล้วแต่คนชอบว่าดีไซน์แบบไหน
ใช่ครับ
วัสดุแบบไหนแล้วแต่เลย เอาที่ชอบแล้วกัน แต่ถ้าในใจของพี่ก๊อกก็คือสามตัวนี้ที่ชอบ แต่ช่วงนี้เก็บอันนี้เยอะหน่อย
ใช่เพราะว่า
ทำไมมันจะขึ้นนะพี่ ผมจะได้ไปเก็บมั่งไง
ไม่แน่นะ
<laughs>
แต่ตอนนี้มี
ไอ้ไอ้พวกนั้นก็คือเก้าอี้ทั้งหมดเลย
เก้าอี้ทั้งหมดเลยเป็นเป็นพวกพวกประมาณนี้นะครับเทอร์มิไม่ไม่ไม่ใช่เทอร์มิอ่ามีหนอกวันไทกิฟ
อ่า ครับผม
เป็นเก้าอี้แบบพับอย่างนี้เลย
อะไรที่พี่บอกว่าเจ็ดสิบตัวอะไรนี่ก็คือมันอยู่ตรงไหนของพี่
อยู่ข้างหลัง
อ่า อยู่ในห้อง
ใช่
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวกเต็นท์ที่พี่ใช้
ใช่ครับ ใช้ของแบรนด์
พี่ก็จะมีหลายรุ่นที่พี่บอกว่าพี่มี
shelter ตัวใหญ่ ก็จะมีมีมีสี่ตัวที่เป็นตัวใหญ่ๆหลักๆนะครับ
ครับผม
ส่วนนี้ก็จะเป็นแบรนด์คราฟ อันนี้ก็เป็นผู้สนับสนุนด้วย
อ่า
ของ สามสิบเก้าไฟสโต
แล้วไอเนี้ยไอเนี้ยพี่ไอที่พี่พี่บอกพี่ชอบ
เป็นมาร์ค
อ่า เต็นท์มาร์ค
อันนี้
อ่า ผมไม่เคยเห็นผมไม่เคยเห็นโลโก้มันอ่ะเดี๋ยวไปลองไป
อันนี้ตอน ตอนเก็บ
search
ถุงมันอยู่ในรถ
แต่แต่เจมเคยเห็นทรงมันแล้วแหละ
เออ
อ่า
ถุงมันอยู่ในรถอันนี้เก็บ จากงานล่าสุดแล้วฝนมัน ไอ้เก็บตอนกลางคืนแล้วมันชื้น ก็เลยเอามาตากที่บ้านแล้วก็ยังไม่ได้เก็บเข้าถุงเลย
แล้ว Snow Peak Snow Peak ตั้งดีไหมครับ เพราะ Snow Peak ก็มีความรู้สึกว่ามันแพงอยู่
แพงตัวนี้เป็น Limited ปี สองพันยี่สิบ ด้วย ช่วงที่เริ่มเก็บ
อันนี้คืออุปกรณ์เสริมมันเหรอพี่ แพงกว่าตัวตะเกียงอีกเหรอ
แพงกว่าตัวเล็ก
อันนี้ก็คือพอตะเกียงมันร้อนเนี่ย เราสามารถทำ
ทำอาหารก็ได้
อาหารบนนั้นได้ต้มกาแฟ อาหารง่ายๆข้างบนได้อ่า
เพราะว่าความร้อนมันขึ้นบน
นี่ อันนี้มันยี่ห้ออะไรนะครับ
ตัวฮัน ไม่รู้
ฟัวแฮนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ตัวแฮน
มือไฟอะไรอย่างงี้
สำเนียงเยอรมันมันต้องเป็นแบบตัวฮัน
นี่
ไม่รู้ถูกป่ะ
เยอรมันหรือจีนครับฟัวฮัน นี่นะครับ บรรยากาศยามเย็นเริ่มขึ้นแล้วนะครับ จะมีไฟ lighting แบบนี้ โคมไฟก็จะเริ่มค่อยๆเปิด feel ก็จะมา นี่แล้วตรงนี้สามารถ ดึงโปรเจคเตอร์ลงมาได้นะครับป๊าบ แล้วดูโปรเจคเตอร์ตรงนี้สามารถ ดูบอลดู หนัง เปิดการ์ตูนให้เด็กๆดู ถ้าสมมุติเรามา สังสรรค์กันเด็กๆ ไม่รู้ทำอะไรก็สามารถมาเปิดตรงนี้ได้นี่ ปึ๊บ นี่นะครับ ก็ฝากปัง camping ด้วยครับ ใครอยากจัดเลี้ยงสไตล์ camping ก็ติดต่อพี่ก๊อกไปนะครับผมหรืออยากจะมานั่งทานที่บ้านที่ร้านนี้ก็มาได้เลยครับที่พัทยานะครับ ปัง camping ครับ